สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อ่าเมื่อนี้เสี่ยอ้วนนะครับ เสี่ยอ้วนเอา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ รถปี หกสอง นะครับ รถปี หกสองเลยเด้อ เอฟ ซี อ่า คันแรกชั่วโมง แปดร้อยห้าสิบ ชั่วโมง คันที่สอง แปดร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงนะครับ คันที่สาม พันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่า เป็นรถปี หกสอง ทั้ง สาม คันนะครับ อ่ารถปีทั้งสองทั้งสามคันนะครับ มาจัดโปรครับ จัดโปร <laughs> จังไดเนาะคือว่าจัดโปรดูแท้ครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า เป็นราคา อ่า ตรวจเช็คฟรี โอนฟรี ขนส่งฟรีนะครับ อัน อันแถมหางไถหลังหอมเด้อ อันรถจอดไว้บ่มีหางไถหลังครับ แต่ก็แถมให้นะครับ อ่ารถงามบอครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ลูกค้าก็สิถามกันว่ารถงามบอเอาเบิ่งขั้นกลางก่อนก็ได้ครับ ขั้นกลางก็เอามาจัดโปรกันนะครับ อ่ารถแปดร้อยอ่าเก้าสิบชั่วโมงนะครับ จัดโปรกันไปเลยนะครับ เป็นรถเดิมนะครับนี่ครับ งามบอ <laughs> ครับเป็นรถเดิมนะครับ มียางซึกแน่นะครับอ่าเป็นรถงานไฮนะครับ เป็นรถงานไฮครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับอ่าราคานี้นะครับ โอนให้ฟรีครับ จัดส่งฟรีนะครับ ตรวจเช็คฟรีนะครับ อันลูกค้าอยู่ทางใดเขาส่งให้ฟรีนะครับ โอนทะเบียนให้ฟรีนะครับ พร้อมพันไถหลังหนึ่งชิ้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ อ่านอ่ะห้าเบิ้งต่อยหน่อยหนึ่งก่อน <laughs> สิว่าห้าเบิ้งหน่อยเดียวครับนี่ครับ มาทุกตัวอยู่มุงเก้าครับ ขัดบ่เคยตัดนะครับบ่บ่เคยขาด <laughs> บ่ดีครับ บางคนไม่ยุบไม่คดไม่งอนะครับ อย่างรักไม่สึกแน่ตามอายุการใช้งานนะครับ อ่านี่ครับมากทุกเอ่อสิ้นล้อหลังซ้ายขวาบ่เคยแกะนะครับ เป็นรุ่นปรับฐานล้อด้วยป้าได้ปรับฐานล้อพร้อมอย่างดีนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะเบื้องขั้นที่สองครับ อันนี้อย่างดอกลึกกว่านะครับ อย่างดอกลึกกว่าครับ พันเจ็ดร้อย ชั่วโมงครับ ครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ ขายราคาเดียวกันนี้ละ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ครับขาดบ่เคยตัดคือกันนะครับ อ่า สีงามคือกันครับ อ่า เอามาจอดให้เบิ้งสามคันนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนครับ ศูนย์แปดเจ็ด สองสองสี่สี่ ศูนย์สองสาม นะครับ เสี่ยอ้วนขายอยู่หมุงเก่านะครับบ่ได้ย้ายหมุงครับ ขายอยู่ในป่าคือเก่านี่แหละครับ ครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ขี่รถทีรีทีรีมาหอนเมืองเลย <laughs> มาหอนเมืองเลยครับ อ่า มาจากจังหวัดใดถามมาหอนเมืองเลยก็โทรหาเสี่ยอ้วนครับว่าอำเภอนาด้วงไปทางใดนะครับหูจักทางมาอำเภอนาด้วงแล้วนะครับก็สิหูจักบ้านเสี่ยอ้วน <laughs> เสี่ยอ้วนขายอยู่ในป่านะครับ แต่รถไถหลายนะครับ ลูกค้ามักคูโบต้ามักยันมามักจอนเดียก็โทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ อ่าอ่ะอัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ที่จริงไม่หลายนะครับ เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งสามคันนะครับ ลูกค้า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เอามาจัดโปรครับ ราคาเดิมอยู่ ห้าแสนสองหมื่น บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ จัดโปรกันจุกๆไปเลยครับบ่เอากำไรนะครับ อันจัดโปรจัดโปรเมียดา <laughs> ซื้อโปรเอาเอาตั้งขึ้นมาใหม่จัดโปรเมียด่านะครับ ขายบ่ได้กำไรครับ เขาก็มักจะโจมให้เสี่ยอ้วนนะครับ ว่าสิขายเป็นหยังขายบ่ได้กำไรแม้แต่บาทเดียว ขายซื่อๆครับงุดงิดก็ขายไปครับ ได้ขายซื้อมือเพราะแต่ได้อ้างมูกับพ่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกสอง งามงามอ่า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน โอนฟรี จัดส่งฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม ฟรีครับ ฟรีตลอดรายการนะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ สวัสดีครับ